วัสดีเมื่อเช้า StepGeek ครับวันนี้อยู่กับณดุจอีกครั้งหนึ่งนะฮะและนี่คือ Samsung E5 นะฮะพยายามออกเสียงให้มันชัดเจนนิดนึงด้วยละกันนะฮะอย่าพยายามออกเสียงไปเป็นวรรณยุกต์อื่นเด็ดขาดนะฮะ Samsung E5 นั้นออกแบบมานะฮะเรียกว่าเป็นพลาสติกทั้งตัวนะฮะซึ่งบางคนถามว่าพี่ครับพี่ครับมันต่างจาก A5 ยังไงเอาเป็นว่า A5 มันเป็นแบบวัสดุดีกว่าละกันเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะเป็นอะไรก็ว่าไปแต่ตัวเนี้ยก็คือกลับมาเป็นพลาสติกเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ก็ถึงตอนที่เรานั้นจะต้องมาเรียนรู้แล้วฮะว่าตัวเครื่องของเจ้า E5 นั้นเป็นอย่างไรบ้างฮะแรกเริ่มสัมผัสนะฮะณดุจก็รู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกอะฮะก็คือ Samsung เป็นพลาสติกอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันคือพลาสติกเบาๆนะฮะคือข้อดีของ Samsung คือมันเบา มันค่อนข้างจะเบามากส่วนหน้าตาของ E5 กับ E7 นั้นเหมือนกันทุกอย่างฮะแฟลชอยู่ตรงนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้กล้องนูนแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะฮะเหมือนกันไปหมดทุกอย่างเลยนะฮะแค่ขนาดจอแล้วก็สเปคข้างในเท่านั้นที่ไม่เหมือนกันเองนะฮะแรกเริ่มก่อนเลยสำหรับคนที่ปกติไม่ค่อยได้ใช้ Samsung แบบณดุจเนี่ยนะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาอ่ะอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบเฮ้ยมันเบานะฮะการรีวิวของ StepGeek ฮะจะต้องใส่ความรู้สึกของณดุจลงไปฮะเพราะมันคือณดุจรีวิวฮะนะฮะมันเบาฮะมันเบาเรื่องของจอนะฮะก็เป็นแบบ Super AMOLED นะฮะก็ต้องบอกว่าสีสันจอนั้นออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็จอ LED เนาะมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดู YouTube ด้วยกันดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะรวมถึงเดี๋ยวเราจะฟังพวกเสียงเพลงต่างๆด้วยนะฮะเราจะเริ่มจาก YouTube ก่อน ตอนนี้เป็นเรื่องของสีสันจอนะฮะ ของวงอันนี้เป็นวง After School นะฮะที่เลือกตรงนี้มาเพราะว่าหนึ่งเลย MV เนี่ยสีสันมันจัดนะพอสีสันมันจัดเนี่ยอยู่บนจอ LED ปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยว่ามันสวยกว่าจอ LCD ทั่วๆไปพอสมควรนะฮะหลายๆคนบอกว่ามองแล้วมันปวดตาปวดตาอะไรเงี้ยนะดูก็ว่ามันก็จะ เฉยๆนะไม่ปวดตานะก็สวยดีนะ นะฮะทำมาได้ดีฮะมุมมองทุกมุมมองนั้นคมชัดนะฮะแล้วก็ไม่ผิดพลิ้ว สีไม่เพี้ยนด้วยฮะต้องยอมรับว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีสำหรับเรื่องจอฮะชูจุดเด่นฮะเรื่องของจอเป็นหลักนะฮะใครอยากได้จอสวยๆเครื่องเบาๆเอาไว้แชทดีๆเนี่ยนะดุดว่า E5 ก็เป็นหนึ่งในคำตอบเพราะเปิดตัวมาจริงๆแอบแพงนะ 9,500 เนี่ยแอบแพงเลยแต่ว่าแลกกับจอ Super AMOLED เนี่ยบางคนก็บอกว่ามันก็คือว่าคุ้มค่าในระดับที่น่าพอใจนะฮะต่อมาดูลำโพงฮะเนี่ยฮะลำโพงจะออกมาจากทางนี้เป็นหลักนะฮะ ลำโพงมันจะเหมือนพวก A5 A7 E5 E7 เลยนะฮะก็คือมันจะค่อนข้างไม่ดังนะฮะเสียงมันจะไม่ค่อยดังเพราะลำโพงมันตัวเล็กมากนะฮะและเบาพอสมควรนะฮะมันได้ยินอะแต่มันไม่ดังอะมันไม่ดังแบบกระหึ่มอะนะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะก็ประมาณนี้ส่วนสีสันจอก็อย่างที่เห็นไปนะฮะว่าคมชัดและสวยงามมากจริงๆนะฮะผ่านไป2เรื่องฮะทั้งเรื่องของจอนะฮะดีไซน์แล้วก็รวมถึงเรื่องของเสียงลำโพงด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านนั้นอยากจะรู้ประมาณนี้แหละฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่ฮะค่อนข้างดีนะฮะ Samsung นี่เป็นมือถือที่ทำแบตเตอรี่ออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะในรุ่นที่เป็นกลางนะฮะคือไม่ถึงกับรุ่นท็อปแบตเตอรี่จะหมดไม่ค่อยเร็วนักนะฮะพวกรุ่นท็อปนี่จะหมดเร็วนิดนึงก็ตามว่าความเร็วมันสูงนะฮะเพราะรุ่นกลางๆของเขาสเปคมันไม่ได้สูงมากมายอะไรนะฮะหน้าตานะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีพื้นที่จัดเก็บนะเหลือที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้พอเปลี่ยน UI ไปนะดุก็แอบงงนิดนึงนะฮะ หน่วยความจำทั้งหมดฮะ 16 กิกนะฮะ ใช้ไปแล้วระบบ 4.41 ฮะ ตอนนี้เหลือประมาณ 8.75 ฮะ หลังจากที่นดุดลง Nova 3 ไปนะฮะ ก็ถือว่า มีพื้นที่ใช้งานที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ใช้ได้ Samsung ตัวนี้เนี่ยนดุดมองว่าซีรีส์ E กับ A เนี่ยออกมาแก้ลำของรุ่นที่มันไม่ได้เรื่องของ Samsung หลายๆรุ่นนะฮะ คือค่อนข้างจะแก้ออกมาได้ถูกทางนะฮะ ถามว่ามีราคาสูงกว่าเจ้าอื่นไหม ก็ใช่ แต่ว่ามันดีกว่า Samsung ที่เคยเป็นฮะ แต่คุณจะต้องผ่านอีกหลายด่านมาก เช่น ราคาใกล้ๆกันอย่าง 9,500 นี่ ถ้ามือถือจีนนี่ขึ้น Snap 800 แล้วนะฮะ Mi 3 นี่ขึ้น Snap 800 แล้ว ตัวนี้ไม่แค่ Snapdragon 410 อยู่เลยนะฮะ ซึ่งต้องยอมรับว่าช้ากว่าค่อนข้างมากนะฮะ Enter your age ฮะ อายุเท่าไหร่ฮะ ก็ปีนี้ 15 พอดีฮะ ก็ใส่ 15 ไปนะฮะ ก็ ให้ดูเฉยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมโหลดฟรีเลยนะฮะ จาก Play Store นะฮะ ไม่ต้องไปหาตัวเถื่อนมาลงให้โดนขโมยข้อมูลเล่นนะฮะ ก็โหลดออกมาเลยนะฮะ ก็เป็น Snapdragon 410 ฮะ ให้นดุดคาดเดาก็คือคิดว่าน่าจะรวดเร็วอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหลดเร็วกันนะแป๊บเดียวเอง นะฮะ โอ้กระตุกฮะ มีอาการกระตุกเหมือนกันนะ ไม่ลื่นทันทีเดียวนะ มา ยิงโลดนะฮะนี่ฮะ สิ้นไปสิสิ้นไปสิ นี่ฉันยิงเธอได้เลยนะ นะฮะนี่ฮะก็เห็นว่าพอเป็นหน้าจอ HD ปุ๊บเนี่ยนะฮะรายละเอียดเกมก็มาเต็มเหมือนเดิมนะฮะ ติดกระสุนฮะปึ๊บแล้วก็กระโดดลงไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเจอศัตรูเยอะๆแล้วจะกระตุกหรือเปล่านะฮะสำหรับ Snapdragon 410 นะฮะ แล้วก็การ์ดจอ Adreno ฮะนี่ฮะอย่างที่คุณเห็นเลยฮะ จ้าแหลกจังเลยจ้าเอ๊ะทำไม Snapdragon 400 ยังไม่แหลกเท่านี้เลยอ่ะ โหแหลกว่ะแหลกว่ะเฮ้ยโหหายแดกแล้วอะไรวะ โหหน่วงมากฮะหน่วงมากเอาหายหน่วงแล้วอะไรโหลดไม่ทันเหรอ เอาหน่วงแป๊บหนึ่งฮะตอนนี้หายหน่วงแล้ว ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย นะฮะ เล่นผ่านจอเล่นผ่านจอหน่วงอีกแล้วฮะโอ้ พระเจ้าทอดช่วยกล้วยฮะเห็นกันจ่าๆนะฮะ ตรงหน้า ดูดิหน่วงมาล่ะหน่วงนั้นนะดู ดูดิ เอาละครับซัมซุงฮะ โอ้โหหน่วงฮะอันนี้ไม่ได้ใส่เมมด้วยนะฮะคือนดุดไม่ได้ใส่เมมลงไปด้วยนะอันนี้ซัมซุงฮะออกเฟิร์มแวร์มาแก้เดี๋ยวนี้เลยนะฮะสเปคนี้มันต้องเล่นได้แล้วนะฮะเกมนี้เนี่ย MTK ถูกกว่ายังเล่นได้เลยโอ้มีปัญหาเรื่องเกมนะฮะแต่ว่าอันนี้คือเกมกราฟิกสูงๆไงนะดุดว่าถ้าเป็นเกมงองแงงงองแงงนะคงไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวมาดูเกมงองแงงงองแงงดูว่าเป็นยังไงนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะจาก Play Store ได้เลยครับจะลองเกมแบบไม่ hardcore มากนักนะฮะอย่าง Crossy Road นะฮะคือทุกคนไม่ต้องกลัวนะแบบซื้อไปบางคนแบบกลัวแล้วไงแล้วแบบเฮ้ยพี่แสดงว่าคืนนี้แม่งเล่นเกมไม่ได้เลยใช่ไหมคือนดุดว่านะมันเล่นได้แหละแต่ว่ามันต้องดูเกมด้วยนะ ว่าเกมไหนเป็นยังไงนะอย่างเกมกล้องแกล้งอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วอะกล้องแกล้งเกมนี้คือแถวบ้านนดุก็เล่นได้นะ มาให้ดูเฉยๆว่ามันกระตุกเพราะอะไรเพราะนดุก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันกระตุกเพราะอะไรหรือว่าเป็นจังหวะที่มัน มันก็ไม่ใช่นี่หว่าไม่พูดดีกว่าอ่ะดูเองแล้วกัน นี่ฮะ นี่ฮะก็สบายฮะลื่นฮะอุ้ยตาย ตายซะงั้นนะเอาใหม่เอาใหม่ นะฮะนดุดครอสซี่โรดฮะนั่นคือฉายาในสมัยก่อนนะฮะป๊าบป๊าบ อุ้ยอุ้ยตาย โชว์ให้ดูว่าอ๋อเนี่ยถ้าโดดไม่ผ่านจะตายนะ ไม่ตายอ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะฮะตายอายเหลือเกินเอาล่ะเรื่องสุดท้ายฮะที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปนั่นเองแทนแทนแทนนี่คือกล้องหน้าคลาช กล้องหน้านะฮะก็ยังได้สีจืดๆสไตล์ซัมซุงเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าข้อดีคือได้เลนส์มุมวายฮะก็คือมันจะกว้างมากๆนะฮะดังนั้นคุณสามารถที่จะ ถ่ายมุมกว้างได้เลยนะฮะมาดูตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างตัวอย่างภาพถ่ายนะฮะอย่างภาพนี้ก็คือณดุถ่ายไว้เมื่อกี้นั่นเองนะฮะก็เห็นว่าสีเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยคือสีมันก็ซีดแหละแต่ว่าพอถ่ายคนออกมาแล้วมันก็จะดู หลอกๆหน่อยอะพูดง่ายๆนะประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยฮะมีหน้าบึ้งหน้าอะไรด้วยฮะอ่ะอันนี้เป็นกล้องหลังฮะไปถ่ายมานะฮะที่เดอะมอลล์ท่าพระนะฮะ ก็ส่วนตัวเนี่ยจะมี white balance เพี้ยนนี่ ไปดูเองเลยใครไม่เชื่อนะดุดนะไปที่ศูนย์ True The Mall ท่าพระแล้วเงยหน้ามองขึ้นบนเพดานเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นสีขาวพอถ่ายออกมา white balance เพี้ยนฮะขึ้นสีเหลืองเลยเจอไฟสีเหลืองนี่เข้าไปนิดนึงน็อกเลยเหลืองอ๋อยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะถ้าไม่เชื่อไปถ่ายได้เลยฮะและแน่นอนฮะ Samsung E7 ก็เป็นนะฮะแต่ถามว่า A5 A7 เป็นไหมไม่รู้ฮะเพราะไม่มีเครื่องในมือในเวลานั้นนะฮะ นี่ฮะส่วนเรื่องการถ่ายรูปคือความคมชัดก็คืออยู่ในเกณฑ์โอเคเลยแหละนะฮะนี่ฮะ นี่นะฮะคมใช้ได้นะฮะคมชัดใช้ได้เลยแต่สีต้องปรับปรุงฮะนี่น้องทหารพรานฮะนั่งทำงานให้นดุดนะฮะไปถ่ายมานะฮะ ก็สีต้องปรับปรุงฮะแต่ว่าความคมชัดนี่ก็ได้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะก็ไม่ถึงกับว้าวอะเอาเป็นว่านดุดไม่ว้าวแล้วกันแต่ว่ามันก็โอเคในระดับซัมซุงเพราะปกติราคาเนี้ยห่วยกว่านี้เยอะมากดังนั้น E5 กับ E7 เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะในซัมซุงนะเทียบกับซัมซุงด้วยกันนะดีมากแต่ถ้าใครเป็นแบรนด์แบบว่าที่แบบคนที่ชอบซัมซุงแล้วก็คืออยากใช้แต่ซัมซุงอ่ะนดุดว่าตัวนี้โอเคดีเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณแบบว่ารู้จัก Step Geek มากขึ้นนะฮะก็จะรู้ว่าก็ยังพอมีตัวเลือกอื่นให้เลือกด้วยนะฮะในราคาใกล้เคียงนะฮะอย่างกล้องเนี่ยสู้ Oppo Mirror 3 ไม่ได้นะฮะสู้ Oppo Mirror 3 ไม่ได้เลยนะฮะตรงนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Oppo นั้นมันเก่งเรื่องกล้องมากนะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องของจอนั้นก็ดีกว่า Oppo Mirror 3 เช่นกันนะฮะเรื่องจอนั้นดีกว่าแน่นอนนะฮะ แล้วก็ถ้าให้ดูนะฮะก็คือ กล้องหน้าเนี่ยเขาบอกว่าความละเอียด5ล้านนะฮะส่วนกล้องหลังนี่8ล้านซึ่งดูจะบอกว่าจริงๆแล้วความละเอียด5ล้านหรือ8ล้านไม่ได้บ่งบอกว่าภาพมันจะมีคุณภาพหรือว่า ชัดกว่าหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะคือถ้าเลนส์ไม่มีคุณภาพหรือว่าซอฟต์แวร์ไม่ดีเนี่ยมันถ่ายมาไงก็ไม่สวยคือตอนนี้ต่ำกว่า 10,000 บาทนะดุดยังไม่เจอใครที่เอากล้องของ Oppo Mirror 3 ลงได้นะฮะคุณจะรู้สึกว่ามันดีก็ต่อเมื่อคุณเจอสิ่งที่มันดีแล้วคุณจะรู้สึกว่าไอ้บางตัวมันแย่กว่าก็เมื่อต่อเมื่อคุณได้จับตัวที่มันดีกว่ามาแล้วคุณจะรู้สึกงั้นแล้วนะดุดจับมาหมดแล้วก็เลยใส่ความรู้สึกนี้ลงไปบอกพวกคุณว่าถ้าคุณจะเน้นกล้องนะคุณไป Oppo Mirror 3 นะแต่ถ้าคุณอยากได้จอสวยๆพื้นที่เยอะๆนะคุณมาเล่น Samsung นะประมาณนี้เลยนะมันก็ตามนี้เลยแล้วก็มันก็เบาด้วยนะดุดชอบตรงที่ว่ามันเบาไงถือแล้วค่อนข้างจะแชทมันมากนะฮะเพราะมันเบามากๆเลยทีเดียวนะฮะโอเคก็ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับ Samsung E5 นะฮะออกเสียงชัดว่า E5 นะฮะไม่ใช่ E นั่นแหละฮะอย่าไปพูดอย่างนั้นเชียวนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ E5 แล้วกัน E5 แล้วกันนะฮะจริงๆก็หยาบคายนะจริงต้องเรียกว่าคุณ5แล้วกันคุณ5นะฮะเพราะทางบ้านนดุดไม่อยากให้เรียกคนอื่นว่า E นะฮะก็เรียกว่าคุณ5ละกันนะฮะและแน่นอนฮะอีกหนึ่งสิทธิพิเศษสุดท้ายฮะที่นดุดจะทิ้งท้ายไว้ก็คือพวก Galaxy Gift นั่นเองฮะอีกสิทธิพิเศษหนึ่งที่แบรนด์อื่นให้ไม่ได้ฮะนั่นคือ Galaxy Gift นั่นเองฮะฟรีทุกอย่างฮะโอ้โหแจกบางทีแจกขนมฟรีนะบางทีแจกที่พักลด 50% บ้างนะอะไรบ้างนะโอ้โหเยอะแยะเลยนะต้องลงด้วยเลยเนี่ยสเต็ปนามสกุลกีก นี่ฮะ register นะฮะจริงคำนี้ออกเสียงว่า register นะฮะ accept นี่นะฮะเนี่ยฮะยินดีต้อนรับสู่ Galaxy Gift นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเนี่ยมันสุดยอดฮะแล้วดูเห็นพี่คนหนึ่งนะบางทีไปสนามบินนะใช้ซัมซุงได้กินขนมฟรีประจำเลยอ่ะ ตรงนี้เนี่ยดูดิมิสเตอร์โดนัทอ่ะ เดินเข้าไปเฉยๆได้กินโดนัทฟรีลูกหนึ่งอ่ะ อะไรวะมีแบรนด์ไหนให้ได้แบบนี้บ้างนี่คือความโหดร้ายของ Galaxy Gift ครับสุดยอดนะ Baskin Robbins นะ ปกติเนี่ย109 บาท นะถือมือถือซัมซุงเข้าไปเหลือ69 บาท เอากับเขาสินะนี่ไอติมเต็มเลยเนี่ย Entertainment มั่งนี่นะมึงจำลองพัทยาลด 15% อ่ะเพียงคุณใช้ซัมซุง ธรรมดาปะ สุดยอดนะนี่ Traveling Privilege นะฮะอันนี้จะเป็นลดนะสำหรับคนท่องเที่ยวเลยนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยฮะรับส่วนลด 15% ใช้มือถืออะไรแล้วมีส่วนลดด้วยสุดยอดไปละนี่ BTS นะ ลด30 บาท ทุกๆวันอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน ทุกๆวันอังคารถึงพฤหัสนะวันนี้ถึง31มีนาคมอ่ะรีบไปซื้อเลยรีบไปซื้อเลยนะ รับส่วนลด BTS ใช้มือถือรับส่วนลดนี่อันนี้ก็เหมือนกัน Hot Deal เลยเพียงคุณซื้อแท็บ S 8.4 และ 10.5 ฟรีไปเลย Central Gift Voucher หรือ Robinson Voucher 2,000 บาท เอาไปช็อปเล่น เอาดิ นี่ฮะ Galaxy Gift อันนี้คือความไร้เทียมทานนะฮะนะใครชอบซัมซุงนะดุดว่ามันมีจุดขายของมันอยู่แล้วนะฮะใครก็ตามแต่ที่อยากจะเล่นนำไปใช้สิทธิพิเศษต่างๆทำได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องล่ำลาไปเท่านี้นะฮะสวัสดีฮะ